สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการโหลดเกม Harvest Moon Back to Nature นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน ขั้นตอนแรกให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง นี่นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดไฟล์นะครับ ที่เราเก็บไว้ ซึ่งผมจะวางไว้บนหน้าเดสก์ท็อปนะครับ เพื่อง่ายต่อการค้นหา หลังจากนั้นนะครับ ให้เราแตกไฟล์ จะได้ไฟล์เกมปลูกผักมานะครับ เมื่อเราได้ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดติดตั้งนะครับ เลือก Accept และเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะนำเกมไปเก็บไว้นะครับ จากนั้นก็ install นะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ตัวเกมก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นการเลื่อนหน้าจอนะครับ ปรับขนาด เกม Harvest Moon Back to Nature มาแล้วนะครับ เล่นได้แน่นอนนะครับ ถ้าชื่นชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ